สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมเจ๋งพาไปก็มาถึงอยู่ที่สกัดคอฟฟี่นะครับเรากำลังรอรถนะครับเป็นรถของชาวบ้านในพื้นที่นะครับมานำทางเราไปยังจุดจอดรถแล้วเราก็ต้องนั่งรถของชาวบ้านนะครับไป ที่เกวตะนะครับที่เราจองไว้นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับตั้งแต่ทางขึ้นข้างล่างจนมาถึง ดอยสกัดแล้วนะทุกคนดูครับนี่ คือในกล้องมันอาจจะเคลียร์ชัดมันอาจจะเห็นไม่เห็นฝนเห็นหมอกแต่จริงๆอ่ะฝนตกเยอะนะครับแล้วก็จะมีหมอกข้างหลังเนี่ยหมอกลอยละล่องเลยนะครับ ตอนนี้รอรถก่อนนะครับ ทุกคนครับแล้วตอนนี้รถที่จะมารับเราไปยังเกวตาโฮมสเตย์ได้มาถึงแล้วนะครับแล้วก็พี่เขาบอกว่าให้เราขับรถตามเข้าไปในซอยครับตรงมาข้างหน้าเนี่ยจะมีทางแยกให้เราเลี้ยวขวาเข้าไปเลย ขวาสุดตรงนี้นะทุกคนดูไว้เผื่อใครมาเที่ยวจะได้ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับพี่เขารออยู่ด้านในแล้วนะครับขับไปนิดเดียวก็จะเจอกับ จุดที่เป็นที่จอดรถที่ฝากรถในค่ำคืนนี้นะฮะหนึ่งคืนที่เราจะจอดไว้ที่นี่นะครับทุกคน ไปกันเลยครับ โอเคไปรถมารับแล้วทุกคนขึ้นรถกันครับ ทุกคนครับเดี๋ยวจากนี้ผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเดินทางไปยังบ้านเกวตาโฮมสเตย์นะครับก็จะเป็นบรรยากาศเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับเรานั่งอยู่กระบะหลังเนี่ยทางมันค่อนข้างขรุขระนะครับอาจจะไม่ภาพไม่นิ่งๆก็ตัดมาบางส่วนนะ ส่วนการเดินทางเนี่ยครับควรจะเป็นรถขับเคลื่อน 4ล้อนะครับหรือว่ารถกระบะมากกว่านะแต่ว่าระหว่างทางผมจะเจอรถเก๋งอยู่คันหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาได้ยังไงนะแต่เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยรถเก๋งก็มาได้แต่บางช่วงที่มันเป็นขี้ดินขี้โคลนเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับถ้าหลีกเลี่ยงก็คือควรจะมาในช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับหรือว่าให้รถ ชาวบ้านในพื้นที่มารับอันนี้จะสะดวกกว่านะทุกคนนี่ครับก็ถนนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ทุกคนเห็นบรรยากาศกันเผื่อใครจะมาเที่ยวนะจะได้วางแผนการเดินทางได้ถูก นะครับว่าเราจะขับรถมาเองหรือว่าจะให้รถของชาวบ้านในพื้นที่มารับหรือจะยังไงเนี่ยทุกคนดู อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมขึ้นมานะครับมีหมอกลอยละล่องเลยแล้วก็จะเห็นทิวเขาที่ ยิ่งใหญ่อลังการและสวยงามแบบนี้นี่นะครับณจุดนี้ก็จะเป็นผมไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะก็จะมีเห็นพี่ๆเขาเนี่ยมาจอดรถกางเต็นท์กันอยู่นะ ก็มีทั้งรถยนต์รถเก๋งขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ เห็นพี่เขาขับขึ้นมากันแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่ วิวดีวิวสวยจุดหนึ่งถ้าใครทราบว่าคืออะไรก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะผ่านสะพานแต่ละช่วงนะครับสะพานจะมีทั้งหมด4สะพานนะครับจนถึงบ้านเกวตาโฮมสเตย์นะทุกคน นี่ตอนที่ผมมาเนี่ยฝนก็ตกตลอดทางนะครับสลับหยุดนิ่งนะแต่ว่าก็จะมีหมอกอากาศเย็นสบาย นะแบบนี้เลย รถมารับเราที่ สกาดคอฟฟี่นะครับบริเวณแถวสกาดคอฟฟี่เมื่อสักครู่เนี่ยประมาณบ่าย 3นะรถมารับประมาณบ่าย 3นะครับกว่าจะถึงก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วแหละ นี่ระหว่างทางนี้ทุกคนก็ดูบรรยากาศดีครับ สวยมากๆนะ มาครั้งแรกไม่พอเดี๋ยวผมต้องกลับมาอีกแน่ เพราะว่าครั้งนี้มีเวลาน้อยมาแค่เพียงคืนเดียวนะครับ เพราะว่า รถไปรับเราก็จะมาถึงที่พักก็เย็นแล้ว อาจจะไม่ได้เดินเที่ยวในหมู่บ้านนะครับ เวลาไม่พอ เพราะตอนเช้าเราต้องรีบกลับด้วยนะทุกคนครับ นี่ครับให้ดูบรรยากาศนะ คือมันมีทิวเขาสวยๆแบบเนี้ยมันสวยมาก มัน มีฝนตก มีหมอก มีก้อนเมฆเนี่ยทุกคนดูเห็นไหมครับ หมอก ไม่รู้หมอกหรือเมฆนะ แต่ว่า อย่างดีอะครับ เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดู ผมอยากให้ทุกคนได้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะ บางทีดูแบบนี้อาจจะแบบ ไม่เหมือนกับการที่เรามาสัมผัส ด้วยตัวเองนะครับ ถนนก็จะประมาณนี้อย่างที่เห็นกันเนี่ยนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้ามันไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ยรถเก๋งน่าจะขึ้นมาได้ แล้วก็รถเรากระบะเนี่ยขับเคลื่อน2ล้อน่าจะขึ้นมาได้นะฮะถ้ายกเว้นช่วงหน้าฝนเนี่ยทางมันค่อนข้างจะลื่นอย่างนี้ก็ต้อง ระมัดระวังนะครับ หรือว่าโทรสอบถามกับทางที่พักก่อนนะว่าถ้าเราจะขึ้นมาในช่วงไหนเวลาไหนเนี่ยเราจะขึ้นมาเองหรือว่าเราจะให้รถเขาไปรับเนี่ยก็ลอง โทรสอบถามคุยกับทางที่พักดูนะครับ แต่ผมเนี่ยก็โทรถามทางที่พักนะครับ ว่าพี่เขาจะลงไปรับนะฮะก็ให้พี่เขาไปรับมา รถเก๋งเราก็จอดไว้ด้านล่างนะครับ ระหว่างทางก็ประมาณนี้เลย เป็นดินแดงแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศของถนนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าจะได้เป็นการวางแผนให้ถูกนะ ถึงแล้วนะครับบ้านเกวตนะครับ แต่ที่พักของเรานั้นนะครับ ชื่อว่าเกวตะโฮมสเตย์ นะฮะ อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน บรรยากาศแบบดีมากๆ เย็นสบายนี่ถึงแล้วครับทางลง ก็ทางขวามือนี่จะเป็นนาข้าวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ขั้นบันไดนะจะปลูกแบบเป็นทางลาดลงไปบนเนินเขาแบบนี้นะครับ สวยมากทุกคน ดูปะ ถึงแล้วนะครับ บ้านเกวตะ ตอนนี้เราจะกำลังนั่งรถนะครับ ขึ้นไปยัง ตัวของบ้านพักนะครับ บอกเลยว่าวิวสวยมากๆ ใช้คำว่าสวยเปลืองจริงๆที่นี่ อากาศก็ดีวิวก็สวยนะฮะมาครั้งแรกนี่ผมติดใจเลยเดี๋ยวผมต้องกลับมาอีกครั้งแน่ๆ หากใครเคยมาเที่ยวนะครับ แนะนำจุดต่างๆ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าใครอยากมาก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ นะผมพยายามหาข้อมูลมาตอบให้ นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เกวตะเรากำลังลงไปเช็คอินที่ที่พักกันนะครับ เช็คอินครับ โอ้ยช่ำๆอากาศดีมากอะทุกคน
อะไรนะมีเราเสียชื่อแล้วนะ มีไหมที่ห้อยมีห้อยไหม เป็นคือว่า
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปยังที่พักของเรานะ เสร็จแล้วนะครับ เรามาด้านบนของตัวบ้านนะครับ ที่พักของเราจะอยู่ด้านบนนะครับ ข้างบนจะมีทั้งหมด2ห้องด้วยกันนะ นี่นะครับมา วิวสวยๆนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคน นี่นะครับ เราจะได้ห้องริมนี้นะครับ อันนี้พี่เขาก็พาเรามายังห้องพักแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในห้องกันครับ เป็นห้องไม้นะครับ เป็นพื้นไม้แบบนี้ทุกคนนี่ก็มี อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ ก็ประมาณนี้ มี2ห้องติดกันนะ นี่ก็จะเป็นที่นอนของเรานะครับ ลักษณะแบบนี้เลย เปิดประตูนะครับ แล้วก็มองไปด้านนอกก็จะเห็นวิวของทิวเขาแบบนี้นะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่งตรง ริมระเบียงด้านบน นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงตอนเย็นนะ อันนี้ก็วิวตรง หน้าห้องนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้ามีนักท่องเที่ยวท่านอื่นอยู่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังใช้ความเงียบนิดนึง นี่จะเป็นวิวสวยๆแบบนี้เลยนะ วิวสวยมากนะครับ บรรยากาศดี แล้วก็มีป้ายบอกว่างดใช้เสียงหลังจาก3 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจากนี้เราไปเที่ยว
อุ้ยเวง
ในจุดอื่นๆกันต่อนะ นี่เรากำลังนั่งรถลงจากตัวของที่พักนะครับ ลงจากบ้านพัก เดินทางไปเที่ยวอย่างจุดแรกก็คือเป็นสะพาน นะครับ ท้ายหมู่บ้านนะครับ ก็จะพาไปชมบรรยากาศ ของธรรมชาติ นี่นะครับ ก็เดินทางกัน เดินทางไม่นานครับ ไม่กี่นาทีเราก็จะถึง ตัวสะพานที่อยู่ตรงท้ายของหมู่บ้านแล้วนะครับ ฝนก็จะตกมาตลอดทางเลยนะ แต่ว่าช่วงที่ผมออกมานี้เริ่มจะหยุดละนะครับ บรรยากาศก็จะสดชื่นแบบนี้เลยนะครับทุกคน ถึงแล้วครับทุกคนสะพานนะฮะ ไม่รู้สะพานอะไร
ไอ้ก็จะ
ที่เวลาเดียวกัน
อ๋อ
ถึงสะพานแล้วทุกคน อันนี้สะพานอะไรนะครับ
ใช่ครับ
สะพาน
อันนี้เป็นสะพานแม่น้ำกรนะครับ
แม่น้ำกร
ใช่ใช่
เออถามนิดนึงสิคะ
สะพานแม่น้ำกรครับทุกคน
แล้วปกติมันเข้า โรงเรียนคือใช้บ่ายสองถ้าไอ้บ่ายสอง
ใช่ใช่มีเวลาเดียวครับ
น้ำนี่มันไหลมาจากไหนครับพี่
ก็ไหลมาจากในเขตป่าอนุรักษ์ของหมู่บ้านข้างใน
อ๋อป่าอนุรักษ์
อ่า
แล้วก็ไหลลงไปเป็นแม่น้ำข้างล่าง
ใช่ใช่มันจะมีสองสายที่เราไป
อ๋อเนี่ย ซ้ายขวา
ว่าวันนี้ฝนมันตกหนักไงพี่สีมันเลย
อ๋อ มันสีมันแดงๆสีของน้ำ
ใช่
ทุกคนครับ ซึ่งเสียงของแม่น้ำนะครับ ไหลลงมาดังมากๆนะ ตรงนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าเรียกว่าเป็นแม่น้ำกรนะครับ กอไก่ ออ่างงหนูนะครับ กรตรงตัวเลยนะครับ ก็เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาทั้งสองทางนะครับ สองสายนะครับ ลงมารวมกันเป็นแม่น้ำกร ซึ่งน้ำกรแห่งนี้นะครับ จะไหลลงไปสู่แม่น้ำน่านนะครับทุกคน ก็อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้มานะครับ นี่นะครับ ขณะนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือน้ำไหลมาจากภูเขาก็มีแดงๆลงมาด้วยนะ น้ำค่อนข้างจะแรงและเสียงดังมาก ก็จะเป็นสะพานที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับก็เดินลงมาข้างล่างนิดนึงนะครับ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้เดินข้ามไป อีกฝั่งได้แต่ผมไม่ได้ไปเพราะว่าน้ำมาแรงกลัวนะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยทีนี้เสร็จแล้ว เราออกจากสะพานนะครับ นั่งรถต่อไปเลยปะ เราไป เที่ยวชมนะครับ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของหมู่บ้านกันต่อเลยนะครับ อันนี้ไปชมความมุมสูงของหมู่บ้านกันนะทุกคนปะไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โดยในระหว่างทางที่เราขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับน้องๆที่นั่งอยู่ริม บ้านที่นั่งเล่นอยู่ในบ้านเมื่อกี้ที่ตะโกนทักทายขึ้นมาน้องๆก็สวัสดีนะครับ น้องๆที่น่ารักมากนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาเย็นแล้วด้วยแหละ ที่ผมขึ้นมาเนี่ยเรามีเวลาจำกัดนะครับ จึงได้เดินทางมาเที่ยวเพียงสะพานนะครับ จุดสูงสุดของหมู่บ้านแล้วก็น้ำตก นะครับ ครั้งนี้ผมไม่ได้เดินเที่ยวในหมู่บ้านนะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดด้วยอย่างที่บอก นะตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปด้านบนนะ ทุกคนดูดิ สูงมากๆ อันนี้ผมก็ทำคลิปไว้เผื่อใครจะมาเที่ยวได้วางแผนการเดินทางได้ถูกได้รู้ว่าที่นี่มีอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ถนนด้านบนก็ประมาณนี้เลย ไปเรา ไปดูบรรยากาศมุมสวยๆกันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะไปต่ออย่างน้ำตกกันเลยนะครับ ทุกคนไปดูจุด ชมวิวของหมู่บ้านนะครับ ทุกคนไป โอ้ อันนั้นหมอกใช่ไหมครับเนี่ย
สวยจังเลยอ่ะ
อ๋อในมุมสูงเป็นตรงนี้
เป็นมุมสูงนะครับพี่
ตรงนี้ น่ามานั่งจิบกาแฟ
อ่า
โอ้ถ่ายรูปหน่อย
อันนี้สวยจริงสวยจริง
สวยจริงค่ะ
เนี่ยหมู่บ้านก็จะแบ่งออกมาเป็นฟากฝั่งนี้เขาเรียกว่า หมู่บ้านเหนือ
หมู่บ้านเหนือ
ใช่ใช่ก็อยู่ตัวนี้
นี่ครับหมู่บ้านเหนือ
ใช่ใช่แล้วก็ฝั่งนี้ที่มีหอกระจายขาวเนี่ยบ้านกลาง
อ๋อนี่บ้านกลาง
ใช่ใช่ ฝั่งที่เราอยู่ที่บ้านนะมองมาเราจะไม่เห็นบ้านเหนือเราจะเห็นแค่ส่วนที่บ้านกลางตรงนี้หอกระจายขาวตรงนี้ ตรงนี้มันเหมือนเป็นหุบเข้ามา ลอง
หลังจากเราชมจุดสูงสุดของหมู่บ้านแล้วนะ ทุกคนเราเดินทางไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ กับเวลาอันน้อยนิดของเรานะครับ ไปเลยครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงน้ำตกแล้วนะทุกคน น้ำตกห้วยตะวันครับ เดินไป 50 เมตร
ลองเดินขึ้นไปขึ้นเลย ได้ครับพี่
ไปน้ำตกกัน นี่ อันนี้พี่เขานำทางเรามานะครับ อ๋อ
ไปพี่น้ำตก
นี่สวย
ขึ้นข้างบนได้ครับ เดินตาม
เนี่ยอ๋อนี่ครับ มาถึงน้ำตกแล้วทุกคน นี่สวยอะ สวยมากครับ เป็นไงครับก็ฝากด้วยใครมาเที่ยวที่เกวะตะก็เป็นหนึ่งที่นอกจากเที่ยวในหมู่บ้าน ไปสะพานชม ลำน้ำแล้วก็มาดูน้ำตกณที่แห่งนี้นะครับ โอเค
ทุกคนครับนี่ครับตอนนี้อันนี้ลื่นจริงนะครับไม่ได้เล่นนะครับลื่นจริงๆโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก ไปเราออกจากน้ำตกนะครับเย็นแล้วเดี๋ยวเรากลับไปยังที่พักนะครับไปกินข้าวมื้อเย็นกันดีกว่านะครับที่นี่เขาว่าอาหารอร่อยต้องไปลองดูนะครับไปเลยครับ
ทุกคนครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เกวะตะโฮมสเตย์แล้วนะครับหลังจากที่มาถึงที่พัก แล้วพี่เขาก็พาเราไปเที่ยวที่สะพานตรงด้านล่างนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวในหมู่บ้านไปชม บรรยากาศมุมสูงของหมู่บ้านแล้วก็ไปน้ำตกมาแล้วอันนี้จะเป็นเวลาของอาหารเย็นนะครับตอนนี้ทุกคนไปดูอาหารที่พี่เขาเตรียมมาให้กันนะครับ แต่บอกเลยว่าวิวดีมาก
และนี่ก็เป็นหน้าตาของอาหารในมื้อเย็นของเราวันนี้นะครับก็มีผักน้ำพริกนะครับเป็นน้ำพริกมะแขว่นนะครับแล้วก็มีต้มจืดมีปลาทูทอด มีผัดผักนะครับก็ตามนี้เลยมีข้าวอีกหนึ่งโถนะครับ2คนนี่อิ่มๆเลยนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้นะครับนั่งกินข้าวดูวิวหลักล้านท่ามกลางทิวเขาแล้วก็ เย็นสบายๆแบบนี้ลมพัดเอื่อยๆชิลๆนะ ส่วนตอนกลางคืนก็บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับเนื่องจากที่นี่เป็นโฮมสเตย์นะมี2ห้องติดกัน ก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินหรือว่าการใช้เสียงนะครับแล้วก็งดใช้เสียงหลัง3 ทุ่มนะครับจะได้ไม่รบกวน ห้องพักนะครับผู้พักท่านอื่น ก็นอนหลับสบายเลยที่นี่นะครับอากาศดีมากแล้วก็ตอนเช้านะครับผมตื่นมาประมาณตี 5นะ กะว่าจะมาดูดาวนะครับก็ฟ้าปิดนะครับไม่ได้เห็นดาวเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้วนะครับประมาณ6 โมงกว่าๆก็ฝนตกแบบนี้เลยฝนตก กลางคืนฝนก็ตกนะครับตกเรื่อยๆตกตลอดทั้งคืนแล้วตอนเช้าก็บรรยากาศแบบนี้นะครับมีฝนแล้วก็ มีหมอกลอยมาแบบนี้เลย อันนี้ต้องรออากาศเปิดก่อนนะครับถึงจะเห็นหมอกแบบว่ามาเป็นทะเลหมอกเต็มหน้าบ้านเลยทุกคน อากาศก็จะประมาณนี้นะครับ คือชุ่มฉ่ำมากๆนะฮะใครมาในช่วงหน้าฝนก็จะเจอบรรยากาศของฝนตกแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นวิวตรงหน้าห้องพักของเรา สวยมากนะครับผมใช้คำว่าสวยเปิงมากๆนะครับลองมาดูด้วยตาแล้วคุณจะหลงรักและคุณจะประทับใจนี่ก็เป็นบรรยากาศของ ก้อนเมฆนะครับที่ลอยเหนือหุบเขาแบบนั้นเลยนะครับสวยมากอันนี้ก็ถ่ายให้เห็นตัวของบ้านพัก นะครับแล้วด้านล่างไกลๆเมื่อกี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เราไปเที่ยวกันเมื่อตอนเย็นของเมื่อวานนั้น และสำหรับทริปมาเที่ยวบ้านเกวะตะโฮมสเตย์ของผมในครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ปิดท้ายด้วยเป็นภาพของอาหารเช้าเป็นข้าวต้มไข่ต้มผัดผักแล้วก็ผลไม้คือแตงโม นะครับ ก็ขอบคุณที่พักดีๆสวยๆ ที่บ้านเกวะตะโฮมสเตย์ด้วยมีโอกาสผมจะกลับมาเที่ยวอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดข้อมูลขาดตกบกพร่องไปก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ